มาดูเรื่องร้อนๆนะครับของนักกีฬากับสมาคมเอาแบดมินตันก่อนแบดมินตันเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะลงเอยได้ดีแล้วนะครับหลังจากที่น้องหมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์ออกมาประกาศลาออกไม่ร่วมทำการแข่งขันเธอเป็นอันดับ 6 ของโลกแล้วก็เป็นมือหนึ่งประเทศไทยคราวนี้ไม่ออกคนเดียวครับเพราะว่าออกมาพร้อมกับพี่เมย์มือ 9 ของโลกอดีตมือ 1 โลกพี่วิวนะน้องวิวดีกว่าวิวกุลวุฒิวิวก็อดีตแชมป์โลกตอนนี้ก็อยู่มือ 3 ของโลกแหละก็ออกมาพูดเพราะว่าโดนหักเบี้ยเลี้ยงจาก 60,000 หรือ 6,000 นะครับทางท่านนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันนะครับก็ออกมาพูดชัดเจนว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสมาคมเนี่ยไม่ได้เป็นคนหักเนี่ยคือกกท.นะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็เลยเอาเงินของสมาคมนี่แหละเอามาชดเชยให้กับทั้งหมิวทั้งเมย์แล้วก็ทั้งวิวกุลวุฒิคนละ 30,000 นะพอเอามาชดเชยมันก็เหมือนจะจบไม่จบนะครับเพราะว่าทั้ง3คนก็ออกมาพูดอีกนะครับบอกว่าไอ้ที่ให้มาเนี่ยมันไม่ใช่มันคนละเรื่องกันนะที่เขาประกาศลาออกบอยคอตไม่ทำการแข่งขันไม่ลงไปเล่นในกีฬาซีเกมเนี่ยก็เพราะว่าต้องเปลี่ยนทีมงานสตาฟนั่นก็คือเปลี่ยนผู้จัดการทีมไม่บอกนะว่าใครเป็นผู้จัดการทีมนะครับเพราะว่าสมาคมเนี่ยชดเชยเบี้ยเลี้ยงเต็มจำนวนให้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เต็มนะถ้าเต็มจำนวนเนี่ยมันไอ้ 60,000 หรือ 6,000 เนี่ยแล้วให้ประมาณ 30,000 เนี่ยมันไม่ใช่นะครับก็เลยต้องเอามาคุยกันนะครับทางพลอากาศเอกมณฑลสัชชุกรนายกสมาคมก็ไม่นิ่งนอนใจอันนี้ดีนะครับท่านก็เป็นคนน่ารักนะครับก็ดีก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมเลยแต่งตั้งผู้จัดการทีมชุดใหม่นะครับรวมทั้งสตาฟโค้ชด้วยไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดียังไงนะแต่นักติงมองว่าดีนะครับแล้วก็น่าจะถูกใจนักกีฬาทั้งหมดแหละผู้จัดการทีมก็คือเทศนาพันวิศวาสเทศนาพันวิศวาสนี่ก็อดีตนักแบดมินตันทีมชาติแชมป์ชายคู่อ่ะส่วนผู้ฝึกสอนก็คือพี่ส้มนะครับนาวาอากาศโทหญิงสลาลีทุ่งทองคำนี่ก็เป็นแชมป์คู่ผสมหลายปีเลยมืออันดับโลกคู่ผสมก็คู่กับสุดเขตประภากมลนะครับแล้วก็พัฒพลเงินศรีสุขนี่ก็อดีตแชมป์ชายคู่แล้วก็ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือภัควัฒน์วิไลลักษณ์อันนี้ก็เป็นโค้ชนะครับโค้ชที่ดูแลน้องหมิวโค้ชของ SCG นะฮะโคสิทธิ์เพชรประดับอันนี้ก็นักกีฬาชายเดี่ยวนะครับอดีตทีมชาติไทยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นสตาฟโค้ชนะครับมีเทศนาพันวิศวาสเป็นผู้จัดการทีมนาวากาศโทหญิงสราลีทุ่งทองคำภัคพลเงินศรีสุขภัควัฒน์วิไลลักษณ์แล้วก็โคสิทธิ์เพชรประดับหวังว่าไปได้สวยนะครับในกีฬาแบดมินตันครับ